สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็จะมาเกียนเช่นเดิมครับวันนี้ผมจะมาเล่นปืนนี้เหมือนเดิมครับ นี่ก็สำหรับปืนนี้เติมได้จากโปรโมชั่นหน้าเว็บของครั้งก่อนนะครับสามร้อยบาทก็ได้มาเจ็ดวันนะครับ ยังไม่หมดเลย ก็เดี๋ยวไปเกียนกันต่อครับ ก็เรียกร้องให้ผมมาเล่นโหมดคนใช่ปะล่ะก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็สำหรับห้องนี้ก็ เอฟ ซี อย่างนั้นครับโขงเรียกมา เฮ้ยเจอแล้วอุ้ย ไอ้ชิบหายกระสุนหมด ไอ้ชิบหาย สำหรับโหมดนี้ เกียนเต็มที่ครับของเกียนเกลื่อนกลาดเต็มห้องนะไม่ต้องห่วง โอ้ยโอ้ย ชิบหาย มาเด้อุ้ย เอ้ยจ่าเอ๋เพื่อน อยู่ไหนอีกเห็นลูกเห็นลูก เยอะจริงๆเอาล้างล้าง เล่นด้วยดิเอ้ยไฟไฟไฟโอ้โห ห้องนี้ของเกียนเยอะครับไม่ต้องห่วง <laughs> โอ้ย โอ้ยโคก เยอะจริงอยู่ไหนอยู่ไหนวะ มีอีกไหม โอ้โหโอ้โห มีอีกไหม โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่เออตายเอาเพื่อนเกียนอะไรอ่ะไม่ดีไม่ดีอุ้ยไฟ อ้ออ้อยเต้นเต้นเต้นเจ็บนะ <laughs> ไปเลยเราเจอนายนะ อืม โอ้ยแม่งไม่ตายหรอกหลายลูก ยิงยิงใส่เข้าไป โอ้โหห้องนี้แม่งโคตรบ้าเลย <laughs> เออตายลูกหมดโคตรไวอ่ะ แม่งเอ้ย โอ้ตอนนี้ คนแม่ง โหดมากอะแต่ละคน เออโดนช็อกอีก เอ้ยเห็นนะเว้ย ไม่ตายอีกด้านหลังอีกอื้อหือตายซะเถอะไอ้หนู ด้านบน เฮือเฮือ เฮือเฮือ สำหรับหลายคนก็คงรู้นะครับว่าปืนนี้มันวิ่งเร็ว แล้วก็ยิงรัวนะ โอ้ ลูกหมดแล้วเก็บอันเก่าแล้วกัน อ้อยอันเก่าลูกก็เก็บไม่ได้ ปะโถย อยู่ไหนแอบมา เออแม่งโคตรมันอะ โคตรมันอะเห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ยเออเป็นไฟ โอ้โอ้โอ้โหหันมานี่ช็อกเลย ไม่ใช่ช็อกดิไฟ มีอีกเห็นนะ ตายตาย โอ้โหบาชิบหายเลยโดนปืนอะไรเนี่ยบอมสายฟ้า <laughs> แม่งโคตรโหดอะห้องเนี้ยโอ้ยด้านหลังอีก จัดว่าเกิดมาตายเกิดมาตายนะฆ่าได้สองตัวถือว่าเก่งแล้วแหละ <laughs> เออ โอ้โห แม่งโคตรโหดอะ มา เข้ามาเลย เข้ามาเลย โหกระจอกว่ะ <laughs> วิ่งเลย วิ่งยาวครับ วิ่งไวไม่ต้องห่วง จ้าเอ๋ ยิงไปอีกลูก ด้านหลังเหรอ ด้านหลังเหรอ ลูกหมดแล้วครับ หายละ โอ้โห ช็อกอีก เออ แล้วก็มีโค้กนี่หว่า ลืมไปเลย มีรหัสของคนอื่นครับ จำไม่ได้ว่ามีอะไรมั่ง เออ แล้วก็มัวแต่เล่นไอ้นี่ตั้งนาน เรามีโค้กเนาะ แต่ผมขอเล่นปืนนี้ตลอดเลยนะ ถ้าเกิดกระสุนหมดนะ เดี๋ยวจะใช้โค้ก โอเค วิ่งต่อครับ ชืบ ชืบ เฮ้ย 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 มายิงไม่โดนเลย เออ โดนช็อก โอ้ย บอมสายฟ้า หลบ หลบ ไม่พ้นอ่ะ แม่งโหดเกินไอ้บอมเนี่ย อ้าว โดนไหนอีก แม่งโคตรโหดอ่ะ โคตรโคตรโหดอ่ะ ออย ออย ตาย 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 เอา หาย ตัวฟรี ตัวฟรี เอาไม่ตาย เออ เออ เอ้า ฆ่าตัวตายงั้น ปืนไฟ อุ้ย ปืนไฟ ปืนไฟ อยู่ไหนแล้ววะ นั่นเข้าไปแล้ว ตามล่าเว้ย ตามจนตาย แม่งเอ้ย ไม่โดน โอ้ย กระตุก กระตุก กระตุกก็ยังโดนไว้ โอ้ย ตาย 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 เฮ้ย ลูกจะหมดแล้ว เออ ตายทั้งนั้น โอ้ย ไอหาบอมสายฟ้า เอาโค้กไปกินแล้วกัน โตไม่ได้เว้ย <laughs> โค้กไปแดกเลย เอาโดนไว้ ตาย เมาส์หันช้านิดหน่อยนะ ไม่ได้เพิ่ม speed เมาส์ ลืมไปมาเล่นหมดแล้วเร็วแบบนี้ ต้องเพิ่มเมาส์ โอ้ย อะไร โอ้โห ยังไม่โดนเลยอะ ตายซะ ตายซะ เราเนี่ยตาย เต้น เต้น โอ้ย เต้นทำไมเนี่ย มันใช่เวลาเต้นไหม โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห ลืมเปลี่ยนลูก ต้องกด อาร์ ย้ำๆเลยนะ มันเปลี่ยนลูกให้เลยฮะ ยิงรัวๆครับ เฮ้ย เพิ่งเกิดละเพื่อน โอ้ยโอ้ย ปืนนี้น่ากลัว มา เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆ โอ้ย เล่นบอมนี้กระตุกมากเลยนะ เฮ้ย โอ้โห หันกลับมาไม่ทัน เมาส์หันช้า โอ้โห กระตุกจริงๆนะเนี่ย ตกจริงๆนะเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนวะฟลืบเจอแล้วโอ้ยตายตายตาย <laughs> โอ้ยิงใส่พื้นตายปืนไฟใช่ไหมเนี่ยไอหมอเนี่ยโอ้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 ยบอมหมูอ่ะใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะเฮ้ยชุบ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 โอ้ยปืนไฟตาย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 เต้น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 ฮึบอึบโอ้ยรอดรอดเออเอ้าตายดีตายอยู่ดีเหรอวะโอ้ยลูกหมดปืนไฟอีก เดี๋ยวโอ้ยบาละหามชิบหายห้องนี้โอ้ <laughs> โอ้ปืนฉีดน้ำยังมาโหมดนี้โอเคเหลือสิบเนี่ยโอ้ปืนฉีดน้ำเป็นอะไรที่สุดยอดมากโดนปืนฉีดน้ำฆ่าตายเนี่ยเออซัดอะไรวะ อี เอ็กซ์ ก็มาเว้ยย่อว้ายิงมั่วแล้วเว้ยเห็นตัวไม่เห็นยิงก่อนโอ้โอ้ไปส่งไปเลยอุ้ยลูกหมดเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอ้เหลือสามนาทีครับฆ่าไปเก้าสิบกว่าตัวโอ้ยฆ่าไปได้ไงเนี่ยผมมึงหกสิบกว่าตัวเองแถมตายไปสี่สิบด้วยอยู่ไหนวะหลอยเองเลยนะเหลือสามลูกแล้วปล่อยโค้กส่งไปส่งโค้กให้มวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายโอ้ตายจริงๆด้วยอะไรปืนฉีดน้ำเหรอไม่ได้แดกเพื่อนเอ้าไอหมอนี่เนียนอยู่ปัดโชอ๋ออ๋อคิดว่าตายแล้วมาส่งไปเลยมายิงมั่วยิงมั่ว <laughs> แม็กหนึ่งนี้หมดแน่นอนเจอใครเห็นไหนเออไปส่งโค้กให้มวยเอาไปส่งโค้กให้มวยบึ้มบึ้ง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 วิ่งครับวิ่งเอ้าหลังอีกโดนปืนไฟนี้หยุดเลยวิ่งช้าเลยอ๋อเยอะอีกหมายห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 ายอีกไม่โดนเลยเออโดนแล้วลูกหมดแล้วเนี่ยเหมือนหัวเนี่ยวิ่งเร็วขนาดนี้นี่อ๋อโอ้โหเพียบเลยตรงนี้โอ้โหเออโอ้โหโค้กก็มาเอาเอาเอาแม่งแล้วเหมือนหัวเลยอ๋ออ๋ออ๋อโอ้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 ตาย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 เฮ้ยเกิดมาเกิดมาก็ตายโอ้โดนไฟตายหาแล้วเออ ไป เฮ้ยปืนไฟอีก โอ้ยบอมสายฟ้าอีกแม่ง เอาโค้กไปกิน ตึงไม่ได้เลยฟลิปอยู่ไหนวะ เริ่มจะอ้วกแล้วเนี่ยผมอะไม่ไหวแล้วนะวิ่งไวขนาดนี้ <laughs> แถมแม่งเจอของโหด โอ้นี่ไงโหต้องหน้าเลย โอ้โห อ๋อโอ้ยโอ้ยช็อกช็อกช็อกหลบหลบเออโดนไฟอีกเอาไม่ใช่ไฟรูด อ๋อ โอ้ยใครอีกวะ เยอะจริงนะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน เจออีกแล้วบอมสายฟ้าอยากใช้มั้งวะ เฮ้อมันไม่ใช้มันหวง มันหวงของว่ะ แต่สามเจ็ดวิครับ โอ้ยโผล่ตรงหน้าเลยตายตายฆ่าตัวตายเลย อืมโดนอะไรอีกเนี่ยโอ้โห มั่วเลยโอ้โหโดนอะไรอีกเนี่ย อืมโคตรมึนอะโคตรมึนอะ โอ้ย ตายตายตาย อืมวิ่งไวยิบหายเลยยิงไม่ทันแม่งใช้บอมเหมือนเราแน่เลย อ๋อ เหลือหกวิครับน่าจะจบแล้วแหละขอเป็นพระเอกหล่อๆอืมกาบอกไม่อยากตายตอนจบนะ <laughs> โอเคจบครับฆ่าไปเก้าสิบสามตัวภายในสิบนาที เฮ้ย โคตรมันเลยแต่ว่าเหนื่อยไปหน่อย ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ขอบคุณ